ขอบคุณสำหรับข้อมูล คุณมี inner คุณมีสิ่งที่เก็บกดอยู่ในใจ
เพราะว่าผมรู้สึกว่าเขาให้ข้อมูลผิดให้ประชาชนมาเรื่อยๆอ่ะ
แต่เมื่อกี้บนเวทีเขาโอเคกับบิตคอยน์แล้วไง
สิ่งที่บอกได้พูดเมื่อกี้นี้บอกว่าเฮ้ยถ้างั้นคนที่ถือบิตคอยน์เยอะที่สุดก็คือ miner ก็คือ 50% หรือเปล่าจริงๆไม่ใช่ครับทำไมรู้ไหมครับ
ยอมรับว่าพูดจาหมาไม่แดกไปหน่อย นะครับ ยังไงผมกราบขอโทษดรด้วยครับ
ไปย้อนไปดู Facebook ของเขาเขากล่าวหาบิตคอยน์เยอะมากๆ
ก็นั่นคืออดีตไงวันนี้เขาเปลี่ยนความคิดได้ คนเราเข้าใจผิดก็เข้าใจใหม่ได้ไง
เข้าใจ
มีมุมไหนบ้างที่อยากจะเคลียร์ใจกันตรงนี้เชิญได้เลยครับ
ไม่คือ ผมรู้สึกว่ายังมีอีก topic หนึ่งที่เราต้องคุยครับคือ Bitcoin คือว่าหลายๆคนอ่ะรู้จักดร.โสภณอ่ะเป็นเพราะว่าเขากล่าวหา Bitcoin เยอะมากแล้วงานนี้คืองาน Bitkub Summit ผมอยากจะเอาโอกาสนี้มาคุยถึงเรื่อง Bitcoin นิดหนึ่งคือผมว่าเราข้ามเรื่องนี้ไม่ได้ครับคุณท็อปไม่ต้องห่วงข้ามเรื่องนี้ไม่ได้ครับเรื่องนี้เรื่อง Bitcoin ถึงงานนี้ไม่เกี่ยวกับ Bitcoin ครับต้องคุยเรื่องเกี่ยวกับ Cryptocurrency นิดหนึ่ง
ท็อปเขาจะไปข้ามบิตคอยน์ได้ยังไงนึกถึงบิตคอยน์นึกถึง Bitkub เขาจะไปข้าม
นี่ครับใช่ คือเขาอ่ะคือดร.เขากล่าวหานะครับว่าแบบเฮ้ยบิตคอยมาเอามาทำ fraud เอามาเป็นเงินเทาจีนเทาอะไรว่ากันไป
เอางี้ ผมถือว่าเวลานี้คือเวลาเคลียร์เลยแล้วกัน
ใช่อันนี้คือเคลียร์ของผมละ
ดร.อยากเคลียร์ไหมเรื่องประเด็นกล่าวหาบิตคอยน์เนี่ยในมุมมองนี้เรามี 2 นาทีท้าย
โอ้ จริงๆแล้วนี่ผมนิดเดียวสุดท้ายก็คือว่า ผมไม่ได้บอกว่าคนเล่นบิตคอยน์นี่เป็นอาชญากรนะครับ
ไม่ได้พูดอย่างนี้
ผมหาให้ทุกคนหามาให้ดูเลยผมเคยพูดไหมไม่มีนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นเหยื่อนะ
ผมมีข้อมูล เหมือนจะมีคำคล้ายๆนะด็อกเตอร์นะ
หรือว่า ในกรณีที่ว่า
นี่
ไหนครับก็ดูหน่อยครับ
คุณเรียกคนเทรดคริปโตว่าสมุนอาชญากร
เขียนว่าผมเขียนว่าไงผมเขียนว่าไง
ใช่ไหม
เขียนชัดๆอ่านชัดอ่านให้ครบ
ดร.โสภณทำคอนเทนต์แซะบิตคอยน์ที่ให้หลายคนไม่พอใจอยู่บ่อยๆถึงขั้นเคยเรียกคนเล่นคริปโตว่าสมุนอาชญากรทำให้ดร.โสภณมีประเด็นกับคนในแวดวงคริปโต
อันนี้คนอื่นเขียนนะผมไม่ได้เขียนใช่ไหมครับคนอื่นเขียนมา
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการสนุกดราม่า
นะแต่ว่าที่ผ่านมาที่ผมพูดเนี่ยมันว่าคนเล่นเนี่ยนะครับก็อาจจะชอบเล่น entertainment อย่างหนึ่งนะหรือเป็นการลงทุนเป็นความท้าทายนะครับเป็นสิ่งใหม่ที่รู้สึกว่ามันเป็นแฟชั่นหรือว่าเป็นสาระก็ตามเนี่ยนะครับนะเราก็อยากจะเล่นไปแต่อย่างที่บอกเนี่ยบิตคอยน์เนี่ยนะครับนะ 0.03% เนี่ยนะครับของคนถือบิตคอยน์เนี่ยถืออยู่เกือบ 50% อ่ะ แล้วอย่างนี้นี่มันไม่ผูกขาดเลย
วานไงวาน
นะ แล้วมันจะกำหนดราคาขึ้นลงก็ได้และอย่างที่บอกเนี่ยครับว่าเนี่ยมีคนที่เล่นและประสบความสำเร็จสัก 10% มั้งที่รู้สึกตัวเองสำเร็จเนี่ยนะครับแค่นั้นเองอันนี้ผลการศึกษานะผมก็เขียนไปมีอ้างอิงตลอดไม่ได้พูดส่งเดชนะครับไม่ได้พูดตามอารมณ์นะครับดังนั้นคนอยากจะเล่นก็เพื่อเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งก็เชิญเล่นตามสบายนะครับ
ครับ อ่า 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 อ่า
ไม่ห้ามกันนะแต่ว่า ในระยะยาวผมอยากให้มองว่าเราไปประกอบ อาชีพค้าปลาคาร์ฟนะ หรืออะไรก็ตามเนี่ยที่เรารู้สึกว่าเราได้สร้างสรรค์อะไรบางอย่าง
เอาอีกแล้ว วิ่งไปหาเขาอีกแล้วเอาบิตคอยน์อย่างเดียว
นะ เราคอยเรือก็คือไปทำอาชีพที่มันแบบว่าได้สร้างสรรค์เนี่ยนะได้ใช้ตรงกับจริตของเราได้ทำอะไรที่มันแบบว่าเป็นการสร้าง return on investment return of investment แล้วก็เป็น leverage ที่เราไปข้างหน้าได้ ไม่ใช่มัวแต่นั่งเล่นแบบนี้นะครับผมว่าไปทำอะไรอย่างอื่นน่าจะสร้างสรรค์กว่าครับ
อ้าวเคลียร์ได้ดีนะเอา CK คุณอ้าปากค้าง
เดี๋ยวผมอธิบายให้ดรเข้าใจนะครับ อันนี้คือผมอยากให้ดรรับฟังผมนะ ผมไม่ได้พยายามกล่าวหาดรแต่อยากให้ดรไม่เป็นน้ำมันแก้วแป๊บหนึ่งฟังผมนิดหนึ่ง
อ่า
โอ้ไม่หนึ่งบิตคอยน์น่ะสร้างด้วยคอนเซ็ปต์ของ proof of work proof of work คือว่ามันมีหลาย ๆ คนครับที่สามารถขุดบิตคอยน์ได้ใช่ไหมครับ
อืม
แล้ว proof of work ถ้าอธิบายง่าย ๆ นะครับ ยกตัวอย่างว่าถ้าผมจะมี mathematics equation อันหนึ่งยากมาก ๆ ใครคิดคำตอบของ math equation นี้ได้อะเอาไปเลย reward เป็น bitcoin เป็น of the transaction และสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าทุก 4 ปีอะครับทุก 4 ปีอะ reward ตรงเนี้ย reward สมมติว่าปีแรกให้อยู่ที่ประมาณ10 ปีที่ 2 จะให้ 5 ปีที่ 3 เอ้ยไม่ได้ทุก 4 ปีเขาจะมี halving ใช่ไหมครับ4ปีแรกอาจจะให้อยู่ reward อยู่ที่ประมาณ10 bitcoin 8 ปีจะเหลือแค่ 5 bitcoin แล้วก็ 2.5 เลยว่ากันไปนะครับ ซึ่ง สิ่งที่บอกจะพูดเมื่อกี้นี้บอกว่า เฮ้ย ถ้างั้นคนที่ถือ bitcoin เยอะที่สุดก็คือ miner ก็คือ 50%หรือเปล่า จริงๆไม่ใช่ครับทำไมรู้ไหมครับ เพราะ reward ของ bitcoin น่ะมันจะลดลง 50%ทุก 4 ปีและสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือว่า
อืม
miner ทั้งหลายครับจำเป็นที่จะต้องขายบิตคอยน์เพื่อที่มาจ่ายค่าเช่า เพื่อที่จะมาจ่ายค่าไฟมันมี
ไฟค่าไฟ
selling pressure ตลอดเวลา so คนที่
อืม
mine bitcoin น่ะจำ over time อ่ะมัน decentralize มากขึ้น
อืม
มัน decentralize มากขึ้น อันนี้คือหนึ่งพอที่สองครับ
อืม
ตอนนี้ดรบอกว่า เฮ้ยบิตคอยน์มันสำหรับคนที่ ทำธุรกิจสีเทา สีดำ ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าต้นกำเนิดของบิตคอยน์น่ะมันสร้างมาเพื่อ disrupt Western Union ก่อนหน้านี้ตอนที่เราโอนเงินให้ใครแล้วแต่เราต้องเสียค่าดำเนินการเยอะมาก แล้วต้องรอนานมากๆใช่ไหมครับ คุณอาจจะไม่รู้สึกอะไรนะครับ
อืม
ถ้าคุณโอนจากไทยไปสิงคโปร์ไม่รู้สึกอะไร แต่ลองโอนไปที่แอฟริกาสิครับ ลองโอนไปที่เคนยาสิครับ มันยากมากๆ
อืม
ส่วนจริงๆสิ่งที่บิตคอยน์พยายามที่จะแก้ครับคือสิ่งนี้คือ Western Union นะครับ แต่ เขาไม่ผิดครับ ตัวนี้ว่ามันมีคนที่ใช้บิตคอยน์ในทำอาจจะค้าขาย
อืม
สิ่งที่ผิดกฎหมายแล้วว่ากันไปนะครับ
How many Bitcoin left?
อืม
แต่ผมอยากจะบอกคุณนะครับ ผู้ร้ายจริงๆอ่ะ มันไม่ใช่บิตคอยน์นะครับ มันคือเงินสด เพราะถ้าเขากล่าวหาอย่างเงี้ย
อืม
ยกตัวอย่างนะครับ ตอนนี้คุณเมาแล้วขับอ่ะ คุณผ่านด่านอ่ะ ตำรวจขออะไร ขอบิตคอยน์หรือขอเงินสด
อ่า
ขอเงินสด
เดี๋ยว
สุดท้ายขอเงินสด ยกตัวอย่างนะ ถ้าเขากล่าวหาบิตคอยน์อย่างเงี้ยยกตัว
เขาต้องออกใบสั่งไปชำระที่สอนอเอาวิธีปกติสิ
ไม่ ยกตัวอย่างนี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น I mean, everyone knows here, right? ว่าถ้าเราเมาแล้วขับผ่านด่าน ตำรวจก็จะเฮ้ยเราจะแลกเปลี่ยนด้วยเงินสดเพราะมัน track
คุณไม่ควรชี้นำแบบนี้
ไม่เพราะมัน track ไม่ได้ นี่คือหนึ่งนะครับสองยกตัวอย่างนะครับเงินสดอีกอย่างหนึ่งที่เงินสดไม่ดีคืออะไรครับ เป็นเพราะว่าราคาเล็กๆน้อยๆขายหมูปิ้งเอ่ย ขายเสื้อผ้าอะไรว่ากันไปนะครับเขาอยากจะหนีภาษีหนียังไงครับ cash only Cash only จริงๆผู้ร้ายจริง ๆ ครับ คือเงินสด เงินสดเป็นสิ่งที่ track ไม่ได้เลย ถ้าเราบอกว่า Bitcoin track ไม่ได้ ผิดครับ ลองศึกษา Bitkub ดูนะครับ Bitkub มี KYC
อืม
Bitkub มี KYC Bitkub ถ้าตามหลักแล้ว track ได้ สิ่งที่ track ไม่ได้จริงๆอ่ะคือเงินสด แต่ว่า Bitkub มี KYC แต่ว่า infrastructure อะของวันเนี้ยความยอมรับของ regulation กับ infrastructure ของ blockchain อ่ะยังไม่ match กัน ก็แปลว่าเฮ้ยยังไม่รู้ว่า blockchain ไหนคือสำหรับธุรกิจต้องมาเสียภาษีนะ blockchain ไหนคือบุคคลไหน แต่ถ้ารัฐบาลเปิดกว้างอ่ะ Bitkub ทำได้
เออ เออ เออ
Bitkub คริปโตอ่ะ track ได้เงินสดอ่ะ track ไม่ได้
นี่ผมงงไปหมดแล้วเนี่ย เปิดด้วยความดุดันแต่สุดท้ายวกมาขายของให้บิตคอยน์ Bitkub อ่ะ
ไม่ ไม่ผมมาพูดถึงความเป็นจริงมากกว่าครับ ว่าสิ่งที่เขากล่าวหา มันผิด มันผิด ถ้าเขาพูดว่าบิตคอยน์มันสำหรับจริงๆผู้ร้ายจริงๆอ่ะคือเงินสด ถ้าสิ่งที่เขากลัวจริงๆนะเขาต้องเอาเงินสดออกไป เพราะสุดท้ายแล้ว ตอนนี้โอนเป็น USDT ยกเป็นตัวอย่างนะ มันก็ต้องแลกเป็นเงินสดอยู่ดี สุดท้ายต้องแลกเป็นเงินสดอยู่ดี แต่ถ้าสุดท้ายไม่มีเงินสดเลย นี่แหละ Digital Transaction หมดทุกอย่างนะ มันจะไม่มีสิ่งที่ criminal จะเกิดขึ้นได้ยากมากๆ
CK ขอบคุณสำหรับข้อมูล คุณมี inner คุณมีสิ่งที่เก็บกดอยู่ในใจ
เพราะว่าผมรู้สึกว่าเขาให้ข้อมูลผิดให้ประชาชนมาเรื่อยๆอ่ะ
แต่เมื่อกี้บนเวทีเขาโอเคกับบิตคอยน์แล้วไง เขาก็พอไหวกับมันอยู่นะ
โอ้คุณไปย้อนไปดู Facebook ของเขา เขากล่าวหาบิตคอยน์เยอะมากๆ
ก็นั่นคืออดีตไง วันนี้เขาเปลี่ยนความคิดได้ คนเราเข้าใจผิดก็เข้าใจใหม่ได้ไง
เข้าใจ เข้าใจ
แล้ววันนี้เราทำให้เขาเข้าใจใหม่แล้วไง จะไปโกรธอะไรเขาอีกเนี่ย
ไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธแล้วไม่โกรธแล้ว
ปกติผมไม่ค่อยโกรธอะไรนะฮะ แต่ผมนั่งข้างเขาความร้อนมันมาส่งมาถึงผมอะ
ครับ ตกใจตกใจ
แล้วกำลังร้อนรุ่มเลยวกกลับไปขายของให้ท็อปได้ด้วย
<laughs>
พี่ดิวมีอะไรอยากจะเคลียร์ใจกับด็อกเตอร์บ้าง เพราะว่าในไลฟ์ก็ไม่เบานะ
เออ ก็ เออ
ไม่ต้องเกรงใจครับไม่ต้องเกรงใจ
เอาอย่างนี้ ครับ ก็วันนั้น ยอมรับว่าพูดจาหมาไม่แดกไปหน่อย นะครับยังไงผมกราบขอโทษดรด้วยครับ
ไม่กล้าครับ ไม่กล้าไม่กล้า
ผมสรุปคุณเรื่องนี้ขอบคุณจริงๆ การขอโทษจากอารมณ์นั้นในวันนี้ ถ้าเป็นผมก็ไม่ง่าย แต่คุณทำได้ แล้ววันนี้ดรยอมรับคำขอโทษไหมครับ
โอ้ยินดีครับไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้า
น่ารักมากครับ น่ารักมาก คนลุกไปหมดเลย ดีใจ ตอนนี้ทุกคนก็สมานฉันท์กันหมดแล้ว อารมณ์ดีกันหมดแล้ว ยกเว้นคนเดียวคือ CK
ไม่ผมไม่ได้ไม่ชอบด็อกเตอร์นะครับ ผมรู้สึกว่าผมแค่อยากคุยวันเนี้ยผมอยากให้เวทีเนี้ยเราคุยกันเรื่องหลักการจริง ๆ แล้วผมว่าโลกเราเปลี่ยนเร็วมากๆเนาะสิ่งผมว่าคำพูดที่บอกว่าเฮ้ยอาบน้ำร้อนมาก่อนอ่ะไม่ได้บอกว่าไม่ถูกนะครับ จริงๆ วิธีเก่าอ่ะอาจจะยัง work อยู่ก็ได้ แต่ว่าคนรุ่นใหม่ครับวันนี้ครับเรามีวิธีใหม่
อืม
ๆ ที่อาจจะ work กว่าเร็วกว่าวิธีเก่าอะครับและอยากให้เรา คำว่าคนรุ่นใหม่ครับไม่ได้วัดด้วยอายุ แต่วัดด้วยความคิดอีลอนมัสก์อาจจะ 60 แล้วนะครับ แต่เขาความคิดเขารุ่นใหม่มากๆใช่ไหมครับ
อืม
ก็เลยอยากให้เราพยายามรับฟังเพื่อเข้าใจอย่ารับฟังเพื่อตอบอย่างเดียว ผมว่าอันเนี้ยเป็นมุมมองที่สำคัญครับ
อ่า
เพราะว่าถ้าเราไม่สามารถปรับเปลี่ยนกับตลาดที่มันเปลี่ยนเร็วมากๆอ่ะสุดท้ายเราจะเป็นคนทิ้งท้ายเองครับ
ผมเนี่ยใช้ชีวิตมาก็ใกล้ถึงวันจะ50พี่ดิวก็เช่นกันและวันหนึ่งคุณก็ต้องเหมือนกันคือเราก็ต้องผ่านเลขที่จะไปสู่วันที่เป็นคำว่าคนแก่แล้วใช่ไหมครับขอฟังมุมมองสุดท้ายจากคนแก่แล้วครับ
ครับ
วันนี้คนรุ่นใหม่
ครับผม
อาจจะกำลังถามหาความคิดใหม่ๆหรือการมุ่งไปสู่อนาคตที่อยากจะโค่นทิ้งความคิดเดิมในฐานะที่เป็นผู้อาวุโสในวันนี้ครับมีอะไรอยากจะสะท้อนถึงคนรุ่นใหม่ในวันนี้ไหมครับ
ครับ จริงๆมองผมเนี่ยต้องนึกถึงธงชัยแมคอินไตนะ เพราะว่าเกิดปีเดียวกันเลยน่าละอายมากเลย
อายุเท่ากันเหรอฮะ เดี๋ยวนะฮะดร.โสภณอายุเท่ากับพี่เบิร์ต
พี่เบิร์ต66แต่ก็ดูมัน36ผมดูมัน70อาจจะต่างกันเยอะ
ใช่ เรายังเรียกธงชัยไม่แต่ว่าพี่เบิร์ตและเราเรียกคุณลุง
ปู่ได้ปู่ก็ได้
ปู่
นะครับนิดเดียวก็คือว่าอย่างนี้ครับ
คุณปู่อยากสะท้อนอะไรบ้าง
นะอย่างที่บอกเนี่ยผมก็ยังไม่เคยพูดในแง่ลบกับบิตคอยในแง่ที่ว่าเนี่ยมันไม่ดีตรงๆเนี่ยนะครับนะแต่พูดถึงว่ามันมี transaction ต่างๆเนี่ยซึ่งแม้แต่ประธานกลต.อเมริกาก็ยังบอกว่าอย่างนั้นนะครับผมก็เลยพูดในแง่นี้นะครับทีนี้อีกอย่างหนึ่ง
เดี๋ยวนะดร. ครับ มันกำลังจะจบแล้ว landing สวยๆนะฮะ
และนี่ใช่ครับ
อย่าเปิดประเด็นใหม่นะฮะ
นะ ได้
อย่าแซะเพิ่มนะฮะ
นะ ไม่ได้แท้เลยนี่
ไม่งั้นเดี๋ยวกาดทั้ง3 ทำงานนะฮะนี่ยืนอยู่ยังไม่ทำงานอะไรเลยเนี่ย
พยายามจะชี้แจงเฉยๆนะครับ นะ บิตคอยตอนนี้ที่ยังไม่ได้ขุดนะเหลือแค่2 ล้าน 1เท่านั้นเองใช่ไหมครับดังนั้นจะขุดมาขนาดไหนเนี่ยพวก พันกว่ารายแรกเนี่ยหรือว่า 0.003% เนี่ยนะครับยังไม่เท่าไหร่
เอางี้ตอบตรงประเด็นมีอะไรอยากสะท้อนถึงคนรุ่นใหม่บ้างที่กำลังโลดแล่นอยู่กับการเปลี่ยนผ่านของสังคมอย่างตื่นตาตื่นใจครับ
โอ้ครับสุดท้ายเลยก็คือว่า ถ้าเราเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยนะเราจะต้อง พยายามที่จะศึกษาจริงๆนะอย่าไปฟังแต่ใครพูดนะเรื่องเดียวเนี่ยครับ
เดี๋ยวไม่ต้องไปมอง
ไม่ได้
เอาตรงนี้
มองรวมๆมองรวมๆนะคือ
ไม่ต้องใครต้องไปมองอะไรเขา
ก็จุดอ่อนของคนรุ่นใหม่ก็คือว่าเรามักจะ ฟัง mentor ของเราพูดเนี่ยแหละครับนะซึ่งจริงๆแล้วเราต้องคิดด้วยเหตุผลนะแล้วต้องเจรไนแล้วไตร่ตรองใช้วิทยาญาณให้ดีๆนะครับเราถึงจะสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะต้อง research เรื่องสำคัญผมเป็นนักวิจัยเนี่ยครับนะเราต้อง research ด้วยตัวเราเองนะอย่าไปเชื่อใครง่ายๆครับขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตครับ
เยี่ยมไปเลยครับถือว่าเป็นความห่วงใยนะครับ จาก generation ก่อนหน้านะครับกับ generation ในปัจจุบันซึ่งอาจจะใช้คำว่าเราอยู่ร่วมกันทุกคนก็เป็นคนทันสมัยทุกวัยได้นะครับผมคุณดิว Gen X คุณ Gen Y และวันนี้ Baby Boom อยู่กับเราเราถกกันเพื่อได้มุมมองความคิดใน Bitkub Summit ซึ่งผมมั่นใจเหลือเกินนะครับว่า 90 นาทีนี้เป็น 90 นาทีที่มีคุณค่าถ้าเห็นด้วยปรบมือให้กับผู้จัดอย่างท็อปจิรายุทธ์หน่อยนะครับ ผมหนุ่ยพงศ์สุขครับในฐานะผู้ดำเนินรายการลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจขนาดนี้นะครับสวัสดีครับ
ผมมา
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับผม โอ้โหดุเดือดสนุกสนานมากครับ
อย่าลืมฝากไว้ในช่องทางการติดต่อของเรา หรือคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ เรายินดีรับฟังและนำไปปรับปรุงรายการให้ดีขึ้น